เล่นสนุกสนุกนะไม่ตึงเครียดนะเล่นเอาฮาด้วยซ้ำฮะ บวกฮาบวกฮาวิ่งใส่อย่างเดียวครับตัวเคผู้เล่นทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดคนครับยี่สิบสามทีมครับ
LightKira Channel.
เหมือนจะถูกยิงฟรีด้วยนะฮะ ไปซ้ำเลยครับลาก่อนครับมาเล่นน้อยคอยนานครับสิบเอ็ดไปแล้วครับเอาซกเล็กเพื่อนตายไปแล้ว พี่เพื่อนตายแล้วพี่ทำอะไรเนี่ยทีมส้มครับส้มเมื่อกี้แล้วส้มส้มยิงซิงเกิลได้ไหมซิงเกิลซิงเกิลไม่ทันส้มซิงเกิลไม่ได้ส้มระยะนี้ต้อง burst mode ครับในบ้านครับ โอ้โหดาวเลยครับจริงๆต้อง burst mode เลยครับ ไม่งั้นไม่ทันกินครับในบ้านยิง burst mode ได้ครับเอาละสิบเจ็ดโถมมาแล้วครับยี่สิบห้าต้องแก้เกมนะครับยังไงเอ่ยส้มล้มไปแล้วครับข้างบนครับนายอยู่ข้างบนนายวิสนายนายต้องโถมและนายนายสนายไม่ได้นายต้องชาร์จครับ หลังบ้านนาย เออไม่โดนด้วยนะบอกแล้วครับต้องใช้ เอ อาร์ ครับวิ่งใส่เลยครับ โอ้ยังจะใช้ครับชุบได้นะครับไม่ชุบเอาละวิ่งใส่โดนไปแล้วโดนหนึ่งนัดครับ ออกซ้ายต้องยิงครับรีบูฟรีบูฟออกซ้ายต้องยิงครับไม่บอกนายไม่บอกเพื่อนนะครับว่าข้างหลังมาครับไม่ได้บอกเลยครับนายไม่ได้แจ้งเพื่อนนะครับข้างหลังมาก็ดาวสิครับลาก่อนครับ โอ้โหไม่บอกเพื่อนครับว่ามาข้างหลังครับโอ้โหลาเลยครับแบบนี้ตั้งแต่ก็ไปชุบแล้วจบเลยครับจบเลยครับสมมติตอนนี้ไม่ทันนานเลยครับเขาโถมนะฮะนายมึงยังบ้าสนายอยู่เหรอ เฮ้ย ไอ้นายมึงต้องใช้ เอ อาร์ ช่วยเพื่อนแล้วตอนนี้นะ โอ้โหมึงยังใจเย็น โอ้ยกูไม่เข้าใจทำไมมึงยังบ้าสนายกันอยู่หรือกระสุน เอ เค ไม่พอเหรอกระสุนร้อยกว่านัด เอ เค วิ่งใส่ครับพี่ครับจริงๆจังหวะนั้นเขายิงฟรีนะครับเขาสามารถวิ่งชิดตึกได้ครับเป็นตลบหลังทางด้านตีสิบเจ็ดได้เลยนะเอาโดนระเบิดครับส้มไปเลยครับ เอาไอ้นายโดนระเบิดไปหนึ่งนะโดนระเบิดไปหนึ่งเอาเอาโดนดิเอาโดนนะโดนเจ็บเอาน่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 าเอานายเอานายเอานาย อันละโอ้โหนาย นายจ้าไปเลยครับยังไงโป๊ะเรียบร้อยครับยี่สิบห้าลาก่อนครับปะโถ ต้องชุบแล้วมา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 แล้วหันหลังแบบนี้เหรอเหรอ ยังไงครับอู้มาแล้วอ้าว ลาแล้วลาลับแบบใครอ่ะ เอาข้างนอกยิงกันอยู่ยังไงเอาจับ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 ลบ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 เอาได้ทั้งไหนล่ะได้ล่ะเอาบอเอาบอล่ะเอาบอล่ะเอาบอล่ะ เออเอาดาวหนึ่งครับยังไงโดน headshot ครับมินิ headshot ครับซ้ำแน่นอนครับลาก่อน เอา smoke แม่งเลยชุบเลยครับ โอ๊ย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 โดนไหมเนี่ยอุ้ยไม่โดนอุ้ยพ้นว่ะ วู้ อีกนิดเดียวครับ เออขอขอขออุ้ยล่วงครับเอาว่ะเอาว่ะล่วงครับ เอ้ยหัวหัวอุ้ยระวังปืนดีดปืนดีดปืนมันดีดปืนมันดีด ทีมยิงผมน้ำตาจะไหลเรือลูกโอเคครับเจมส์ครับ ลุงหนึ่งสร้างห้องต่อดิไม่ได้สร้างต่อครับไม่ได้สร้างต่อครับจะไปเล่นเองละ ตอนนี้ยิงต่อครับยังไงครับยังเคลียร์กันไม่จบครับคู่นี้ฮะเอาดาวสองแล้วนะครับเอาเฮ้ย ชาร์จได้นะครับไม่ชาร์จครับตียี่สิบไม่ชาร์จครับไม่รู้จำนวนคนภายในแต่ดาวถึงสองคนดาวถึงครึ่งหนึ่งน่าจะวิ่งชาร์จได้นะครับ นั่นครับต้องออกฉีกข้างนั่นนะครับสวยงามครับชาร์จบ้านสิบแปดยังไงครับยาไม่เต็มด้วยนะฮะเลือดไม่เต็มนะฮะไม่ใช่ยาไม่เต็มเลือดไม่เต็มอ่าแล้วฟาร์มของอยู่จะฉีดยาหรือทำอะไรครับตรงนี้ฮะ ฉีดยาอยู่ระเบิดมาครับเติมยาอยู่ครับในได้หรือเปล่า โอ้ยโดนระเบิดครับได้เลยครับดาวหนึ่งคนครับเจ็บทั้งหมดเจ็บครับต้องเข้าชาร์จนะครับเพื่อนบอกต้องเข้าชาร์จนะครับหลังจากนี้โดนระเบิดครบแล้วฮะตัววิ่งใส่เลยครับ มานะครับช็อตนี้ครับมาดูช็อตนี้ด้วยครับการเข้ามาบุกตอนนี้ครับทางด้านนี้ครับ
หน่อยจุบหน่อยข้างหลังเอง ไม่ได้
จุดไม่ได้ครับดักรอเลยครับเอาเลยครับทุกที่ทุกทางครับโผล่หรือยังซ้ายมือยิงนะครับยิงไปดาวเลยครับได้เลยครับเหลือคนหนึ่งครับในห้องทางขวามือซ้ำเลยครับทางขวาเอาระวังยิงหลังล่วงล่วงโอ้โหรีบฟาร์มครับเราโดนซ้ำไปนะครับโอ้โหหิวครับหิว โอ้โหไม่น่าหิวคิวเออไม่น่าหิวฟาร์มเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหกับยี่สิบสี่ครับเอาแล้วตียี่สิบสี่มาครับตียี่สิบสี่ขวาหัวจับเพื่อนจะตายนะครับอย่าตายนะครับตัวรีบมาค้ำให้เพื่อนเพื่อนโดนครับเอาละครับโผล่หน้ามาแบบนี้ระวังโดนซ้ำครับ smoke มีไหม smoke ไม่มีเพื่อนบอก smoke มาทีไม่มีโผล่มา เอาได้ไงโดนยิงอุ้ยระวังครับต้องชุบเพื่อนได้ขาดอยู่ครับต้องให้พ้นใครยิงมาครับ คนยิงอื่นที่อื่นมาเนี่ย อ้อมมาอ้อมซ้ายนะครับจับเผด็จการเลยครับแต่ด้านในชุบนะครับยังไงโดนระเบิดเอาโดนยิงล่วงสองครับดาวสองเลยครับ ซ้ำหรือเปล่ายังไม่ซ้ำซ้ำแล้วข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมานะครับนี่บ้าน เอายิงแบบนี้หมอบไปครับ ข้างล่างดาวเลยครับเหลือคนเดียวได้นะครับยิงใส่เจ็บนะครับเจ็บแล้วแอบไว้ด้านในครับยังไงคนสุดท้ายของทีมครับเจอแล้วครับแบบนี้เจอสองคนแบบนี้ซ้ายขวายิงมาไปลาก่อนครับนั่นแหละครับที่บอกครับเจอตียี่สิบสี่ครับเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายครับตีที่บอกเลยว่ามาพบความตายที่แท้ทรู เอาวะ
นี่หรือเปล่า
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ครับ แต่นาตีสิบเจ็ดทำการชาร์จนะครับหนึ่งคน assassin มาเลยครับ
เฮ้ย มันไม่ยิงเรา
มีระเบิดป่ะมีระเบิดเปิดสองครับไปแล้วครับระเบิดมาแล้ว ถอยครับคนที่เสียระเบิดครับถอยเลยครับถอยถอยอ่ะถอยถอยหลบคนละห้องครับโอ้โหเกือบไปกันครับ มาแล้วครับเข้าบ้านมาแล้วครับคนเดียวระวังครับระวังโดนลุมครับเพื่อนต้องโถมปาระเบิดเหมือนกันครับเพื่อนปาระเบิดเลยฮะ
เราได้ไง
เออระเบิดที่ทุกทางเอาทุกห้องเอาดิเอา เออเอาเจ็บครับแบบนี้เจ็บครับเรายืนตรงกลางแบบนี้ระวังโดนลุมครับนอกกลางแบบนี้ระวังครับตรงกลางเลยออกซ้ายขวาคนละฝั่งครับ ยังไงก็ระวังให้ดีครับเล็งขวาเล็งซ้ายอยู่ทางด้านตีตีสองจะเข้ามาชาร์จหรือเปล่ายังครับ
มันรู้ว่าเราอยู่นี่
เออล่วงยิงยิงเอาล่วงครับข้างหลังมาหรือเปล่าข้างหลังไม่ออกมาช่วยครับเออโดนสิครับพันยาอยู่โดนเรียบร้อยครับนี่เราชุบเลยครับตีที่เจ็ดครับสิบเจ็ดชุบอยู่ข้างนอกเล่นกันอยู่ครับข้างนอกเล่นกันอยู่ยังไงเล่นกันอยู่ยังไงใครจะใครจะไปเอาไปครับล่วงเลยครับยังไงครับข้างบนก็ล่วงเลยครับที่สิบสองที่สองจะเป็นคนเดียวครับเอามาข้างหลังยิงครับล่วงครับล่วงล่วงแน่ๆระวังอุ้ยจุกจุกโอ้โหไม่โดน โอ้โหยิงไม่โดนเลยครับ เออเอาดิเอาเจ็บเอาเจ็บโอ้โหอีกนิดเดียวครับคนสุดท้ายของทีมที่สองครับวิ่งไปแล้วฮะ เอายังไงครับดักอยู่ตรงไหน เออยังไปแล้วครับ headshot ครับแบบนี้ลาเลยครับตีที่สองไปเรียบร้อยครับโอ้โหตีที่สี่บอกเฮ้ยเพื่อนมันอยู่ในบ้านกูเพื่อน เอาเฮ้ยดาวดาวครับสิบห้าดาวหนึ่ง สิบห้าดาวหนึ่งยังไงข้างหลังเข้าระวังข้างหลังเข้าโอ้ยโอ้ยระวังระวัง สิบห้ากระบอกระวังฮะคนเดียว
ได้ได้
เฮ้ยโดนโดนโดนโอ้ยโดนโดนระวังโอ้โห
อยู่มันอยู่ระเบียงชั้นสอง
ตีที่สี่ครับยังไงครับอันนี้ก็ช่วยยิงครับเอายังไงฮะยังไงครับยังไงครับผมกำลังดูครับเขาจะบุกกันยังไงครับตีที่สี่กับสิบห้าครับยังไงเอาระเบิดปาไปสิบห้าอยู่ข้างบนครับ เอาแล้วตอนนี้เหลือสี่ต่อสี่ครับสี่ต่อสี่ยังตึงๆกันอยู่ครับสิบห้ากับสี่ครับ เหมือนสิบห้าก็มาอยู่ข้างบนครับหนึ่งคนครับเอาเลยฮะจะลงมาลำบากเลยฮะ สี่จะช้าขึ้นบวกหรือเปล่าครับเพราะว่าเพื่อนสามารถค้ำข้างบนให้ได้แล้วฮะเพราะว่าอยู่ชั้นสองบ้านข้างๆเขาสามารถค้ำได้ครับ ปาระเบิดขึ้นบันไดแบบนี้ระวังครับปาระเบิดขึ้นบันไดมายิงใส่แบบนี้ ปิดประตูครับโอ้โหปิดประตูไว้ครับ เพื่อนอ่ะพี่พาเขามาแบบนี้เขามาคนเดียวมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว เอาไว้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  ไปแล้วครับวิ่งมาแล้วโอ้เอาไปไหนเดี๋ยวบวกกันอยู่หนึ่งนี่ไงโอ้โหกดผิดเอาล่วงเปล่าล่วงหรือเปล่า นี่สี่สิบห้าดาวสองครับใครว่าดาวสองก็บนโดนซ้ำไปเลยครับโอ้โหสิบห้าสิบห้าคนเดียวคนสุดท้ายของทีมครับโถมมาแล้วครับ ไปแล้วฮะยังไงเอ่ยซ้ำข้างบนโอ้โหลาเลยครับโอ้โหมายิงหน้าบันไดไปครับแรกมาโอ้เรียบร้อยครับยิงไม่โดนครับจบเลยครับสิบห้า เอาทางด้านเอซีครับสิบปัดบวกกันครับเอาแล้วยังไงครับนี่สี่ดาวหนึ่งคนครับ ยิงเตาเย็นเละเลยครับตอนนี้ออกซ้ายออกขวาครับเลยโผล่ไปวิ่งโปโลดาวหนึ่งครับดาวสองเปล่านิดเดียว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 ดาวสองสวยงามครับตอนนี้ครับเอาไปแล้วตีสี่บนครับเคลียร์ เอาว่ะล่วงอีกหนึ่งครับ headshot นิดหนึ่งครับไอเลยครับเจอครับสไน จะโผล่หัวอีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวเช็คดูก่อนฮะ ชื่อบังฮะเปิดปิดเปิดปิดนี่ก่อนฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเล็งหรือเปล่ายังไม่เห็นหัวไม่เห็นหัวหัวโผล่เหมือนโผล่เหมือนมึงโผล่มาแม่โผล่มาแม่โผล่โผล่ ไปไปทูแมนนะ ส่งเลยครับผม สวัสดีเฟิร์น <laughs> เอาวะเอาวะเฮ้ยโผล่หัวมาแบบนี้ระวังฮะ ขึ้นไปรูดได้เลยมาคนเดียวระวังเอาเว้ย เอาเว้ยเฮ้ย ลุมมาลุมมาแล้วครับมาสองคนเอาแล้วครับดาวไปหนึ่งครับเอาเขาออกซ้ายมาด้วยระวังนะครับเขาออกขวามาหนึ่งคนครับโดนล้อมแบบนี้ระวังครับขึ้นมาเจอแล้วครับแบบนี้ลาก่อนนะครับไปหรือเปล่ายังไม่ไปครับยังอยู่ได้ครับเดี๋ยวเขาไปสองที่ตรงทางลุมล้มบนทางล่างแบบนี้ครับดาวเลยครับดาวอีกหนึ่งหรือเปล่า เอาไว้เอาว่าดาวหนึ่งคนได้เลยครับดาวอีกหนึ่งคนครับดาวสองครับตอนนี้ฮะโอ้โหคนในทีมคนหนึ่งครับน้องนนท์ครับทำไรนนท์ทำไรนนท์ นนท์ นนท์ นนท์นั่งดูเพื่อนเหรอ อ๋อนนท์ติดบั๊กโอ้ เนี่ยมึงได้ทำอะไรมาติดบั๊กเล่นๆเนี่ยนนท์ดูดิ โอ้โหเดินดีๆไม่เดินไปกระโดดข้ามลูกข้ามนี่ติดบั๊กอีกโอ้ตาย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  ตายโดนตายเอาวิ่งวิ่งเอาเอาเอา moonwalk ไปมึงเอา moonwalk ไปมึงเอาสู้ๆเติมยาไว้นั่งอยู่เฉยเติมยาไว้นนท์ มึงซวยซ้ำซวยซ้อนซวยแท้ๆซวยแท้ๆอีกยี่สิบสองคนเจ็ดทีมครับเอาครับตอนนี้ก็เอาได้ปะทะกันแล้วครับตอนนี้สิบเจ็ดกับยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่ดาวดาวไปต่างดาวครับผมสิบเจ็ดเหลือเอาเหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียวยังไงคนสุดท้ายของทีมเอาดาวกันครับเอาไปโอ้โหโดนเรียบร้อยเลยครับจบเลยครับสิบเจ็ดเอาในการแข่งขันครับลาก่อนครับโอ้โหยี่สิบสี่ทันครับเกือบเลยฮะ น่าจะฆ่าได้ตอนนี้สิบ สิบกว่าตัวแล้วฮะสิบสี่ตัวนั่นแหละครับนี่ผมบอกเกินสิบตัวแน่นอนครับตีนี้เอาละยี่สิบเอ็ดครับ headshot ยี่สิบไปหนึ่งคนครับใครเอ่ย ไอ้นนท์มึงอย่าเพิ่ง smoke นนท์มึงอย่าเพิ่ง smoke สินนท์ใคร smoke มึงเนี่ย นนท์มึงรอวงบีบก่อน ยี่สิบครับเอาโอเคครับกำลังจะ move เข้าไปครับตอนนี้ครับเอาขึ้นทางขวาครับทางด้านนิตี้ยี่สิบสามเหมือนจะได้เปรียบนะฮะเรื่อง position นะฮะ คือรอได้เลยครับรออยู่ข้างบนเลยฮะ จริงไม่ต้องรีบก็ได้ฮะรอข้างบนเลยฮะ รอเขาบวกกันแล้วก็ยิงฟรีครับเขาสนใจกันแล้วยิงฟรีเลยฮะ ทาง smoke เห็นหรือเปล่าฮะเห็นนนท์ไหมไม่เห็นไงแต่ smoke ครับโอ้โหไม่ถ้าออกไปข้างหน้านี่นะยิงฟรีตัวหนึ่งเลยไอ้นนท์นิ่งๆเลย โอ้ยนนท์เอ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมเป็นคนซวยซ้ำซวยซ้อนไอ้นนท์เนี่ย ยี่สิบสี่ครับก็เดี๋ยวค่อยขยับอีกประมาณสิบแปดวินาทีครับ เออเอายิงเรียกเรียกเออยิงกูหน่อยน้องบอกยิงกูหน่อยหัวร้อนหัวร้อนเออยิงกูทีเออนั่นกูติดอยู่เออขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่าครับฟุกไปนอนใต้ต้นไม้แบบนี้เขาเห็นนะครับลักษณะนั้นเดี๋ยววิ่งไปนอนแถวนั้นครับไม่เนียนครับเขาเจออ่าทั้งหมดก็ดาวครับยี่สิบเอ็ดสวนเหมือนกันหมวกก็เปิดครับแบบนี้เสียหมวกเหมือนกันครับแม่ นี่เพื่อนนะเดี๋ยวเราจะซ่องบทสวดให้ฟังอาลาหังอ้าวเฮ้ยแค่อาลาหังมันฟื้นเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุ้นได้ชับหนีฮาเลยใช่ก็ช็อตนั้นนี่ชุบชุบกันแล้วครับทางด้านตีสิบกับตียี่สิบสี่มาเลยครับตัวเต็งแชมป์ของเราครับจากการดูวิธีการเล่นนะฮะรู้ว่าทางนั้นมีนะฮะเช็คก่อนฮะเช็คก่อนฮะเอดับคูณแปดได้ยินเสียงข้างบนแน่นอนครับเช็คหลังครับโอเคครับสวยงามตอนนี้เหลือสี่ทีมเท่านั้นครับสี่ทีมสิบสี่คนครับเหลือทีมละ สาม สี่ สาม สี่ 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 สามนะครับผมนะโอเคครับ อาจารย์ก็ชุบขึ้นมานะครับ เอาเว้ยเอานี่มาข้างล่างครับเอาแล้ววะ เอาวะเก็บเสียงเลยฮะมีคูณหกครับ มองหาอยู่ครับเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าครับยังไม่เห็นกันที่เสียงแล้วที่เสียงเอาแล้วครับดังนั้นยี่สิบสามลูกเออยี่สิบเอ็ดร่วนหนึ่งคนครับโดนแล้วครับต้องสโมกแล้วครับต้องเข้าไปชุบหรือเปล่า วิ่งไปเลยพี่ไม่ต้องคานแล้วพี่แต่โดนเจอเจอแล้วล่วงเลยนะ เอาทางนี้ครับไปไงที่สิบครับเอาทางนั้นก็ยิงครับ ตีที่สิบมาด้านซ้ายเหมือนครับอ้อมมาอัดมามีระเบิดมาครับยังไงครับ มาแล้วครับฟุกมาแล้วครับฟุกฟุกยังไงฟุกเปิดโอ้โหเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ใคร มึงเป็นใครเนี่ย ปิวไปจากไหนเนี่ยเฮ้ย เอาหมวกแล้วครับมาแล้วครับเอาวิ่งอะไรยาวล่วนสิครับโอ้โหโดน headshot ครับนี่มาครับระวังระเบิดครับระเบิดมาซ้ำอีกหรือเปล่า smoke เพื่อนบอก smoke เอาระเบิดมาเหมือนกันยี่สิบสี่ตัวนี้สวนแล้วครับยี่สิบสี่ครับโดนล้อมครับทางด้านลูกก็ยิงกันอยู่ครับข้างหลังเข้าครับตรงนี้ก็ค่อยๆชุบเพื่อนชุบทันหรือเปล่าอุ้ยไม่ทันนะอุ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ อ่าครับยังทันครับยี่สิบสามโถมมาทางนี้สิบก็เล่นกับยี่สิบเอ็ดครับเอาแล้วยังไงเจอครับยังไงยี่สิบเอ็ดร่วงหรือเปล่ายังอยู่ได้ยังอยู่ได้โอ้ยี่สิบเอ็ดเจ็บครับยี่สิบเอ็ดเจ็บครับสิบเล่นอยู่ ซ้ายกับขวา เออร่วงหรือเปล่าจะร่วงแล้วโอ้โหนัดเดียวครับทางด้านนี้ก็โถมเอาแล้วยังอยู่ครบสิบสามก็อยู่ครบใครจะร่วงครับสิบสามอยู่ครับในเลขสิบสามอยู่นะ แรกก็อยู่ตรงแรกก็อยู่เอาแล้วครับร่วงเลยครับทางด้านสิบยี่สิบสามร่วงครับ headshot ครับโดน snipe เอาที่แรกก็อยู่ครับ วงจะระบีบเอาแล้วครับตอนนี้ยี่สิบเอ็ดซวยแล้วครับวงบีบแล้วครับตอนนี้ยี่สิบเอ็ดซวยแล้วต้องวิ่งแล้วครับทีนี้ดักรอเลยครับสิบดักรอเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเป๋ดิดักรอดักรอแล้วหลังข้างหน้ายิงเลยโอ้โหเจ้าสองคนแบบนี้รั่วเลยครับที่สิบรั่วเลยครับต้องถอยแล้วครับ แล้วก็ยิงครับเอาแล้วยังไงแรกก็อยู่ยังไงเอาแล้วหมอกบีบครับนี้ออกไม่ได้ครับ อันนี้ก็บวกกันอยู่ยังอยู่ได้ครับยังอยู่ได้อันนี้ข้างหลังยิงก็อยู่เอาที่ยี่สิบเอ็ดรั่วกันครับยี่สิบยี่สิบไปแล้วโดนซ้ำเรียบร้อยครับทางนี้ก็ยังยิงกันอยู่ครับ เอาละครับตอนนี้เอาแล้วครับที่สิบที่สิบดาวเอาดาวหนึ่งครับเอาที่สิบยี่สิบเอ็ดคนสุดท้ายเอาไปยี่สิบเอ็ดไปสักกันครับเอาจบเลยครับ เอาละครับตอนนี้ครับเหลือแล้วเอาดาวหนึ่งคนครับดาวแล้วครับยี่สิบสามดาวขอบวงครับวิ่งมาต้นไม้ข้างหน้าแบบนี้ต้องค้ำรอเลยครับด้านนู้นยิงกันอยู่ครับ ดูด้านนี้ดีกว่าครับความมันตรงนี้ฮะ ระเบิดมาระวังครับสโมกเยอะดีเสียระเบิดนั่นแหละโอ้นั่นแหละครับระเบิดมาครับที่บอกครับระวังให้ดีครับ ตัวนี้น่าชุบไม่ทันหรือเปล่าครับเพราะว่าต้นไม้ครับ เอาดิวสิบออกเรียบร้อยครับเหลือสองทีมสุดท้ายครับ สควอตที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบสามเอายี่สิบสามยี่สิบสี่ครับเอาเลยครับตอนนี้ฮะ สองทีมสุดท้ายมาเลยครับ ทางด้านนี้เจ็ดคิวครับเอาเลยครับทางด้านนู้นน่าจะประมาณสิบห้า สิบหกนะฮะสิบหกนั่นแหละครับ เอาแล้วยี่สิบสี่ทำไงครับวงอยู่ตรงกลางครับระวังครับออกไปเขาดักรอเลยครับ เห็นหรือเปล่ามันเห็นหรือเปล่าฮะ ดักรอเอาแล้ว smoke มาแล้วครับ smoke เพียบแล้วตอนนี้เอาแล้วครับ smoke มาแล้วครับเพียบเลยครับตอนนี้ สามต่อสามครับตอนนี้สามต่อสามครับเอาแล้วครับตอนนี้เอายังไงดีครับเอายิงกันอยู่ยิงกันอยู่ วงจะเริ่มบีบอีกสามวิเท่านั้นครับ ยิงกันอยู่เอาแล้วครับแล้วไงล่วงแลกกันไปครับเอาล่วงครับเอาแล้วยี่สิบสามตอนตัดไปหนึ่งครับเอาเลยตอนนี้เหลือสองคนตอนนั้นครับเอาเลยครับทุกคนโถมเลยครับเพื่อนบอกว่าทั้งสองคนครับ เอาแล้วออกมาไม่ได้เจ็บด้วยครับตอนนี้มองมาแบบนี้ลาเลยครับแล้วสุดท้ายสุดท้ายโดนยิงไปนอนครับน่าจะจบเลยครับตอนนี้นอนอยู่หรือเปล่าเติมยาอยู่อุ้ยอุ้ยคุณชายทีมยังไงโดนเจอไหมหมอกินหมอกินหมอกินกับวิ่งแล้วเอายังไงโดนยิงไปเรียบร้อยครับโอ้โหลาก่อนครับยี่สิบสามไปแล้วครับยี่สิบสี่ชนะเรียบร้อยครับ ที่หนึ่งฆ่าได้ทั้งหมดสิบเก้าคิวครับ ที่สองทั้งหมดเจ็ดคิวครับ ที่สาม เก้าเออเจ็ดอ่ะแปดคิวครับนับผิดเท่าทีแปดคิวครับที่สี่สองคิวครับที่ห้าศูนย์คิวครับอือที่ห้าไม่มีคิวเลยนะฮะ โอ้โหยืดได้ถึงที่ห้านนท์สุดยอดนนท์ติดบั๊กที่ห้าคิดเอาแล้วกันโอ้ เน่รู้หรือยังว่าลุงหนึ่งเขาย้ายการ live stream สดเกมทั้งหมดไปที่ Twitch ที วีแล้วนะอย่าลืมตามกันไปล่ะส่วน YouTube เราก็ยังมีคลิปสนุกๆเหมือนเดิมจ้า